น็อตก็ได้มาเรียนที่ศูนย์ฝึกจังหวัดสระแก้วประมาณ สาม เดือนได้แล้วนะคะ ค่ะหลังจากนี้ก็จะได้นำความรู้ที่คุณครูได้มอบให้นะคะ ช่วงระหว่างที่การทำการเรียนการสอนกับคุณครูที่ตรงนี้คือได้รับความรู้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และอีกอย่างหนึ่งคือได้ไปช่วยน้องๆตามโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงตามชุมชนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้หนูก็คิดว่าหนูจะเปิดร้าน เป็นของหนูเองแล้วค่ะ
ก็เราไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือสูงๆนะคะ ก็เลยอยากมีอาชีพค่ะ ก็เลยไปเรียนที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้วค่ะ ก็ได้มาเจอกับครูล่าค่ะ ครูล่าเป็นครูผู้สอนเสริมสวยนะคะ สอนทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติค่ะ ทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกสถานที่ค่ะ แล้วก็ ยังได้ไปเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ ได้ไปเรียนที่ศูนย์ฝึกเสร็จแล้วก็ไปต่อที่กรุงเทพอะค่ะ แล้วก็ไปหาความรู้และประสบการณ์ตามร้านไปเป็นลูกมือค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ ก็ช่วงที่เปิดร้านก็มีความรู้สึกแบบท้ออะค่ะ แต่ทีนี้คือเรายังติดต่อกับแม่ล่าอยู่ตลอดเวลา แม่ล่าก็จะมี การชักชวนบอกว่าวันนี้มีอบรมเทคนิคใหม่ๆเพิ่มเติมนะ ให้ไปเรียนรู้นะ ก็ทำให้แบบมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาฝีมือด้านอาชีพเสริมสวยต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
พอดีพอดีครูครูล่าจะส่งข่าวอะอาทิตย์หน้าจะมีอบรมของอาจารย์ชมนะคะยืดโคนดัดปลาย
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปเพิ่มเติมกันเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
วันไหนคะวันที่เท่าไหร่คะ
วัน พุธหน้า วันพุธหน้า
โอเคค่ะ สะดวกค่ะ
จ้ะไปเพิ่มเติมเพราะว่าเที่ยวนี้อาจารย์เขาจะสอนเรื่องสีผมด้วย
โอเคค่ะ ดีเลยค่ะก็ได้ไปเพิ่มเติมความรู้ใหม่ๆให้ลูกค้าลูกค้าก็อยากแบบตามแฟชั่นใหม่ๆดีเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะอาจารย์
โอเคเนาะ เราจะสอนนักศึกษาของเราเสมอ ว่า เรามีอาชีพแล้วเงินทองเมื่อไหร่เราก็หาได้ แต่การที่เรามีเมตตาธรรมมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอยู่เนี่ย มันโอกาสที่จะทำ ถ้าเรามีแล้วเราต้องรีบทำเพื่อช่วยเหลือ สังคมต่อไป
ก็รู้สึกว่าเราได้ใช้อาชีพของเราเพื่อตอบแทนสังคม คือผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะออกมาตัดผมได้ เราก็ไปบริการให้เขาถึงที่ได้ บางทีมีคนแก่ตามบ้านที่ไม่สบายค่ะ เราก็ไปตัดให้ที่บ้านได้ค่ะ ค่ะ รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจค่ะ ที่ใช้อาชีพของเราให้เป็นประโยชน์ได้ค่ะ ขอบคุณครูล่ามากๆเลยค่ะ เพราะครูล่าเป็นครูผู้ให้ครูผู้สร้าง สร้างคนสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ดิฉันมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ ขอขอบคุณครูล่ามากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ